หรือไม่นะ 1 1นะคะ 1 5แล้วก็ 2 5แบบนี้เป็นปะเป็นไหมคะ
อันนี้เป็นอย่าง
ไม่เป็นเพราะอะไรคะท่าน
เพราะ ซ้ำกัน
อะไรซ้ำคะ
หนึ่ง
หนึ่งซ้ำกัน
หนึ่งกับ ห้ากับห้า
หนึ่งซ้ำกันไม่เป็นถูกต้องค่ะ แต่ว่าไอ้ห้าซ้ำกันน่ะได้ไม่สน
เว้น ได้
โอเคไหมคะ
เว้น
อ่า
เว้นซ้ำกันได้
ใช่เว้นซ้ำกันได้ถูกต้องแต่โดเมนซ้ำไม่ได้
โอ้ยหลวงพ่อสนายไม่ต้องห่วงแล้ว ความหวังของห้องเลยนะเนี่ย
เพราะว่า
หลวงพ่อชาไหนนี่ท่านตามงานนะ ท่านตามงานแล้วก็มีความรับผิดชอบในการเรียนค่อนข้างโอเค
วันนั้นติดจริงๆงานพระป่าโรงพยาบาล
ไม่ถ้ามันฉุกละหุกอาจารย์ไม่เคยว่าเลยเพราะอะไรเพราะมัน อย่างที่บอกท่านติดปุ๊บแล้วท่าน
มันแจ้ง
แจ้งว่าขออนุญาตลาจริงๆครับอะไรแบบเนี้ย เนี่ยมันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ท่านลองนึกถึงว่าถ้าท่านมานั่งรอแล้วอาจารย์ไม่เข้าโดยที่ไม่บอกอ่ะท่านจะรู้สึกยังไง
ก็ขอบคุณวิดีโอที่บันทึกไว้ให้ดูตามวิดีโอ
ใช่ใช่ดูตามเนาะ ก็ต้องขอบคุณท่านบัลลังก์ด้วยนะคะที่เอื้อประโยชน์ตรงนี้ให้กับผู้ที่ ยังไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้เข้าเรียนอะไรเงี้ยได้ไปดูย้อนหลัง
จ้ะ จ้ะ
จดเสร็จแล้วบอกนะคะจะไปต่อ